คุณผู้ชมคะไปต่อกันที่เรื่องราวของครอบครัวสาวเจนนี่รัชนกหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นแล้วก็สามีอย่างหนุ่มยิวฉัตรมงคลกันค่ะ บอกเลยนะคะว่าทั้งคู่เองเนี่ยแต่งงานกันมาครบรอบ 3 ปีกันแล้วค่ะ เพราะว่าทางด้านของสาวเจนนี่เองนะคะ ก็ได้มีการออกมาโพสต์รูปภาพที่ถ่ายร่วมเฟรมกันแบบหวานๆกับสามีหนุ่มยิวฉัตรมงคลนะคะ ออกมาผ่านช่องทาง Facebook ส่วนตัว นั่นก็คือ Facebook รัชนกสุวรรณเกตนี่แหละคุณผู้ชมคะซึ่งสาวเจนนี่เองก็ยังได้ใส่ข้อความเอาไว้อีกด้วยนะคะ บอกว่าเพราะคนที่ใช่ไม่ต้องใช้เวลานานสุขสันต์วันครบรอบ 3 ปียิวเจนนะคะ พร้อมกับมีการแท็กหาสามีหนุ่มยิวฉัตรมงคลอีกด้วยนะคะ ซึ่งนอกจากนี้คุณผู้ชมคะหลังจากโพสต์ดังกล่าวนี้ของสาวเจนนี่ถูกเผยแพร่ออกไปนะคะ FC แฟนคลับค่ะก็พากันเข้ามาคอมเมนต์เยอะแยะมากมาย รวมถึงสาวธัญญาอาสยามเองก็ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์เป็นอีโมจิรูปหัวใจใต้โพสต์ดังกล่าวของสาวเจนนี่ด้วย นอกจากนี้นะคะทางด้านของเจนนี่เนี่ยก็ยังได้มีการนะคะมาโพสต์รูปภาพที่มีลูกสาววัยกำลังน่ารักน่ารักอย่างน้องยูจินใต้คอมเมนต์อีกด้วยค่ะ พร้อมกับมีข้อความบอกนะคะว่าจ๊ะเอ๋รูปนี้มี 4 คนค่ะคุณผู้ชม มี 4 คนยังไงก็คือว่าตอนนี้ค่ะสาวเจนนี่รัชนกของเราเนี่ยก็กำลังตั้งท้องลูกอีกหนึ่งคนนั่นเอง น้องยูจินตอนนี้กำลังจะเป็นพี่แล้วนั่นเองค่ะ และนอกเหนือจากนี้นะคะ ทางด้านสามีอย่างหนุ่มยิวฉัตรมงคลเองเนี่ยก็ได้มีการนะคะโพสต์รูปภาพด้วยเช่นกันค่ะผ่านทาง Facebook ส่วนตัว ซึ่งนี่เลยนะคะคือเซตภาพนี้เลย มีลูกสาวน้องยูจินนะคะ ถือช่อดอกกุหลาบแดงไว้อยู่แล้วก็มีคุณพ่อคุณแม่นั่นเองค่ะ ซึ่งทางด้านของหนุ่มยิวฉัตรมงคลเนี่ยก็ยังได้ใส่ข้อความเอาไว้ด้วยนะคะ บอกว่า 3 ปีกับพวกคุณ คือช่วงเวลาที่มีค่าที่สุดในชีวิตสุขสันต์วันครบรอบครับ แม่ของลูกแอนภรรยาของผมค่ะ ซึ่งหลังจากโพสต์ดังกล่าวนี้ของหนุ่มยิวฉัตรมงคลถูกเผยแพร่ออกไปคุณผู้ชมขาบอกเลยนะคะว่า FC แฟนคลับเนี่ยเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกับครอบครัวของสาวเจนนี่รัชนกเยอะแยะมากมายอ้าวแล้วก็ยังไม่หมดอีกคุณผู้ชมค่ะเมื่อ Facebook นะคะน้องเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเองเนี่ยก็ได้มีการออกมาโพสต์ด้วยค่ะเป็นภาพเซตนี้เลยครบรอบ 3 ปีนี้แหละแบบรัวๆนะคะ พร้อมกับมีข้อความสั้นๆด้วยนะคะ บอกว่าครบรอบ 3 ปียิวเจนค่ะ เรียกได้ว่าเป็นการครบรอบ 3 ปีที่แบบน่ารักแล้วก็หวานเอามากๆรวมถึงอบอุ่นสุดๆอีกด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เองนี่แหละก็เป็นที่รู้กันดีนะคะ ว่าสาวเจนนี่รัชนกกำลังตั้งท้องลูกอีกหนึ่งคน น้องยูจินก็กำลังจะเป็นพี่สาวแล้วนะคะ และนอกเหนือจากนี้คุณผู้ชมก็มีคลิปความน่ารักน่ารักของน้องยูจินมาฝากแฟนๆกันอีกด้วยนะคะ ซึ่งคลิปนี้เลยน้องยูจินค่ะก็คือป๊าป๊าเนี่ยสอนใช้ช้อนกับส้อมแล้วนะคะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคลิปโมเมนต์ที่น่ารักน่ารักของเต้ายูยูหรือพี่ยูจินค่ะ คุณผู้ชมคะยังไงเดี๋ยวเราไปชมคลิปความน่ารักน่ารักของน้องยูจินกันค่ะ
จะอยู่ไหม จะอยู่ไหม
อ๋อช้อนเหรอคะ
ไป
เป็นแห่งคนยอมรับไป